สวัสดี เราชื่อสา เราเป็นนักศึกษาคณะนิเทศศิลป์ ที่เป็นภูมิแพ้และไม่สูบบุหรี่ แต่ถึงตัวเราจะไม่ได้สูบอะ ตัวเราก็ยังต้องรับควันบุหรี่อยู่ตลอดนะ ทุกครั้งที่มาเรียน คุณคิดว่าเราใช้กระดาษไปเยอะป่ะในการอธิบายสิ่งเนี้ย เราคิดว่าเยอะนะ แต่คุณเชื่อป่ะ กระดาษจากก้นกองบุหรี่ที่เจอได้ในตึกเราอะ เยอะกว่านี้อีก มาเนี่ย เดี๋ยวเราพาไปดู นี่แค่ส่วนหนึ่งนะ มีอีกเยอะที่เรายังไม่ได้เก็บ ปวดหลัง แล้วมันก็ไม่ใช่หน้าที่เราด้วย มันไม่ควรจะใช่หน้าที่ของป้าแม่บ้านด้วย แต่ต่อให้เราพาเข้าไปดูในตึกตอนเนี้ย มันก็ไม่ค่อยเหลือก้นบุหรี่เท่าไหร่ละ เพราะป้าแม่บ้านอ่ะเขาเก็บอยู่ตลอด ตามเก็บอยู่ตลอด มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ปะ นี่ยังไม่รวมพวกที่สูบเป็นพอตนะ ข้างตึกเขาก็มีที่ให้สูบ ทำไมยังเจอก้นบุหรี่ในตึกวะ เราสมควรจะต้องมารับควันบุหรี่มือสอง จากคนที่ไม่รู้จักปะ พรบยาสูบอ่ะ เขาก็ห้ามนะ ป้ายก็มีบอกอยู่ทั้งตึกอะเลิกได้ก็เลิกเถอะ เลิกไม่ได้ก็ต้องเลิกอะ เห็นปะว่ามันเยอะขนาดไหน นี่แค่ก้นกลองนะ กลิ่นยังฟุ้งออกมานอกถุง แล้วถ้าเป็นกลิ่นบุหรี่ที่พวกคุณสูบ มันจะเหม็นขนาดไหน แล้วเรากับเพื่อนนะเลือกได้ปะ ว่าอยากได้กลิ่นหรือไม่อยาก